สวัสดีค่ะ พี่น้องปอป่ายสุภูสุคนค่ะ อยู่กับตองอูรำเพลิน Official ค่ะมื้อนี้แม่นางตองอูกะ
เอาใส่เงินยี่สิบบาทที่ใส่หมด
มาชวนชินชวนแซบอีกแล้ว พี่น้องค่ะมื้อนี้แม่นางตองอูเฮ็ดอีหยังค่ะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดให้ยายเฮ็ดให้คุณพ่อคุณแม่กินเฮ็ดให้พี่น้องป้องปายกินค่ะ แกงหน่อไม้ค่ะ พี่น้อง แกงหน่อไม้หนึ่งปลาส้มจ้าแล้วก็ลวกผักต่างๆ นานาชนิดกับพี่น้องค่ะหนึ่งปลาส้มแกงหน่อไม้ค่ะ พี่น้องแล้วก็แก้วบองค่ะจะเอาไปส่งอ่ายายนางยายตาพญายใบยูจุพุ่น ตามแม่นางตองอู่มาค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะ มาเลย เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่เพิ่นกำลังสิกินข้าวมามามาพี่น้องค่ะ มากินข้าวนำกันโอ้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 ฮ้อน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 โอ้ยเร็ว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 
เอาลงเอาลง
เอาเอาจะมาอื้ออีหยังก็ฮ้อนอีหลีก็อื้อ
ทำไมใหม่เนาะ
นี่แหละครับพี่น้องค่ะมาตุ่มมาโฮมกินข้าวน้ำกันเมื่อนี้มากินข้าวบ้านยายอืมมาเข้าไปทักทายพี่ทักทายน้องกันสวัสดีพี่น้องปังป่ายสุภูสุคนเมื่อนี้มากินข้าวบ้านยายครับพี่น้องมาค่ะ
มาเด้อมาเด้อ เอา
นี่
มาส้ม
นี่
ระเบิง
ฮะ
ส้มปลา
ส้มปลาส้มปลาตอน <laughs>
แก้วปลา
เออ
แล้วก็ไม่บอกมึงแค่อร่อยดีป่ะ
อืม
นะ
มาเด้อค่ะ พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคนกินข้าวน้ำกันค่ะ หลายอย่างหลายแนว
มึงเรียนเต็มเตี้ยตายหมด
ปนปลาออม แกงหน่อไม้หนึ่งปลาผักกะซิมีผักกระเดาผัก
ต้มไก่
ต้มไก่ก็มีเลยนี่
เอ้ยมีเบิดสุอย่างคือหลายอย่างหลายแนวมาแม่อ้าย
บ่ได้กินข้าวกิน
อืม
แล้วก็ คนปลา
ต้มไก่
ต้มไก่
พูดน่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับ
พี่น้องกัน
คุณพ่อบาย ยายตา ยายนาง แม่นางตองอู ลวกผักปนปลาอ้อมแกงหน่อไม้หนึ่งปลาต้มไก่ส้มปลาตอง
หมู
ส้มหมู <laughs> มาเด้อพี่น้องค่ะมาเด้อกินข้าวน้ำกันค่ะพี่น้อง
แซ่
ลวก
บแซ่บ
ลวกผักกระเดา
พี่พี่
แซ่บแซ่บเพียเพียเพีย แซ่บแซ่บมาเด้อ
กินให้พี่น้องเบิ่งในยายกินข้าวแซ่บโอ้ยขนาดกินข้าวก็ยังใส่แมสป้องกันหลาย <laughs>
เพี่ยเพี่ยมันจะค่อยมาเกี่ยวผัวผู้อื่น
เอิ้น
มากินขาไก่คือพ่อเนี่ย
เออเคลียร์คือเก่าล่ะคันใจมันมัก
มันจะค่อยมาเกี่ยวผัวผู้อื่นมันจะเกี่ยวเจ้าของเจ้าของ
<laughs> เจ้าก็อย่าเคลียร์อันไปหาเคลียร์เด้อล่ะปีใหม่ เอาค้อนหม้อเอาเด้ติ
ผักเอาผลว่าแก้วหรือผัก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายนาง
ลวกผัก
เออลวกผักป๊าดกินอันนั้นลวกผัก
จำมาแม่ยำมามา
อาหารหลายข้างนอก อืม
มาเลยแซ่บแซ่บ
เนี่ย
มาเด้อแฟนคลับเอฟ
กองมอเนี่ย
ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ
เนี่ย
เด็กเขา
แม่นางตองอู่มากินข้าวน้ำกัน อันนั้นก็แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเป่าเนี่ยล่ะลวกปากเด้
ห่อนบ่แซ่บ
โอ้ยแซ่บละเนาะ
ห่อนห่อน
บ่หมดจังเหมือนเดี๋ยวเบิ่งเลยเหรอ
ว้า
เดี๋ยวคนมานั่งแม่กับเจ้าแม่
อืมมาเด้อมาเด้อแซ่บอร่อยดี
อืม ใส่ยายสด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 
สดกันสดให้เพิ่นเห็นกัน
โอ้
โอ้ โอ้ แซ่บ
เดี๋ยวที่บ่มีแก้วมาจับ
ฝีมือหลานสาวพี่น้อง
เอาแก้วมาจับดูต่อไป
เอาแก้มให้
เอาแป้งเอาถ้วยไปแบ่ง
ยายได้ไปล่ะ
เขาบ่มีแก้วผู้ใดต่ำ
เจ้าทำหาอยู่ตัว
โอ้ยก็ต่ำแต่พุ่นล่ะ
แม่ติด
บ่เบิดตะเคียดอกกะฉันต่ำนะบ่ต้องห่วงดอก
ไอ้เดี๋ยวกูเลยบ่พันเลยดอกบ่กล้าให้มาน้ำเลยหรอก
ต่ำไว้เต็มถ้วยบักใหญ่ แบบว่าสาบพร้อมสีกตอน กวกๆแซ่บๆพุ่นแล้ว
ร้านเรียก เออกำลังเรียก
แก้วบอกเมต่ำมันละมาอยู่
นั่นละมาคือบ่ต้องไปเอา
อันใดกำอันเอามาโหลด
นี่แก้วจับหรือจับปากหรือกินเฮ็ดจังไรนู้น
โอ้ย
ผักละลาย
คือว่าบ่มีแขวเนาะหากินแม่งเลยกูมันเสียใจเถอะเนาะ อย่างครับไปเนี่ย
กินผักร่างกายจะได้แข็งแรงอันให้อยู่กับลูกกับหลาน
ยังไปเนี่ย
ให้อายุมั่นขวัญยืนปีใหม่กินผักหลายๆปีใหม่เราได้นี่เก้าโอ้ยโอ้ยขวมซะ <laughs> คาสิว่าอันถ้วยป่นหลุดมือเห็นแต่ถ้วยป่นหลุดมือถ้วยแก้วหลุดมือ
แก้วพะแดง
ตั้งตั้งอันนั้นใส่หน้าคักกระดอกกระเดีย
ถ้าผักลวกผักกระดองมันก็ยุ
น้ำบักตูมก็เลย
มันใส่ปาก กระดอง
เอาเข้ามาแม่สุนนั่นน่ะ
โอ้ย
เอามาแต่เพิ่นก็นั่งกินอันนั้นนี่อยู่เนาะ
ไปเจ้ากินส้มปลาตองอยู่
เพิ่นกินส้มปลาตองอยู่สิเอิ้นเพิ่นอีหยัง
เพิ่นชิมส้มปลาตองหรอก
เพิ่นซิมส้มปลาตองอันนั้นหางพุ่นอยู่เนาะ
ส้มปลา
เพิ่นหิวเพิ่นก็สิมาแต่ตองก็ตองอีหลีพุ่นแล้ว
ตอง อัน
ส้มปลาตองส้มไหม
ภาพ ภาพเก้าสั้นเนาะเงียบแค่กันก็ปาก
<laughs> อีหยังก็ส้มปลาหยังก็พอ
ส้มใบตอง
ใบตองถุงใบตอง
ส้มใบตอง
มีแต่ใบตอง
อืม มีแต่ใบตองบ่มีอันนี้แม่นบ่
แต่ว่าแซ่บอยู่แต่ว่ามันหัง
มีแต่ตอง
ตองหลาย
<laughs>
สมซึมสมปะตองเอาไอ้ตองก็ไปนั่งไอ้ตองก็ไปนั่ง
เอามาแม่อันนี้สิไปใส่นี่
ไป
สิไปส่งเขาตา
ไปส่งข้าวตาอยู่นะ ปีใหม่ก็บ่เข้าบ้านเข้าซองติ
เรา
แล้วบ่คิดฮอดอันนั้น
เราว่า
ยายอยู่เฮียนติ
ไปบ่ได้ดอกพ่อเมสันแล้วว่าหมู่วัน
เออ
ไปบ่ได้รถเที่ยวหนทางนี่เด็กน้อยที่มาลักไก่ข่อยสั่น
อืมอืมอืม เออ เออบ่ว่าแล้ว
เบ้ยสั่นดอก
เอากันเลยเด็ก
เฮ้ย
นี่นะเกือบจนเนี่ย
เออใส่คู่นั่นก็ใส่ได้
มันหมื่นตัวเกือบกูนี่
เออ
ไปทำไมล่ะไปโยนใครหาเกลือให้เขาทำไม
โอ้ ไปสิโยน
โอ้
มาเด้อพี่น้องปอง
มีแรงสิมีน้อง
เปีย
ปายครับพี่น้อง
ต้มไก่เปียดีดีว่ะแหละ
นี่โนพยาบาล
ฮะ
อืม
ต้ม
มีแรงสิมีน้องออกกันดีช่วยได้สะดอกเมื่อคืนนี่หม้อป้อบ่ได้
โอ้มันขึ้นนี่
ชาร์จแบตไว้ถ่ายอีกแล้วเด้อพวกเจ้า
ครับแบบแบบแบบเนี่ย
ชาร์จแล้วอีพ่อแกมาฉันซาเสียบปลั๊กไว้ให้อย่างดีแล้ว
เอามาเปิดรถเนี่ยน้ำเบนมาเปิดน้ำเบน
ยายนางมัน ยายนางมันส่วนยายร้องยังเมื่อคืนตอกกูหนาวกูว่าเป็นนางเป็นหมู่ว่าซั่นว่าอยากฟังยังเมื่อเว้นว่าซั่นอยากเห็นนั่นลูกชายเพิ่นร้องเพลงบ่ได้เห็นอยู่
โอ
พ่อใหญ่นุ่นกั้บมว
ไหมไหมไทยไหมไทย
นว่าซั่น
มันบ่เมามันบ่มา
จะออกมาแต่หึงเลยเว้ย
บ่เคยบ่เห็นละบ่เคยเห็นละมวนปานนี้จักเที่ยเด้อ
ดอก
บ่แรงกระท่วม
มันมาแรง
ก็จัก
ยังวะ
มันท่วม
ว่าจังใด
ยังว่าบักที่หลากับบักนุ่นฟ้อนเกี่ยวกันกันยังว่าคันท่วมก็ท่วมจัง
อิหยัง เออกินก่อนแม่โลดแม่กินกับยาย
แรงก็แรงจัง
เออแรงก็แรงจังตายฮอดก้า
ตายกล้ากันแรง
กันแรง
ร่อง
คันท่วมนี่ท่วมตะก้า
อันบอกแม่มึงอันนั้น
ก็เลยจะช่วยถึงเรื่อง
เสียบปลั๊กอันนั้นลำโพงไว้ให้ไหมนะเด้ออันอันถอดปลั๊กอันนั้นออกแล้ว ยายว่ามาลองรถยามมื้อเว้นกูอยากนั่งฟังอยู่ว่าซั่นยามมื้อคืนบ่ได้หนาวว่าซั่น
คันแรงตายฮอด
อืมบ่มาเหรอ
มันถ่วมอยู่ทั้งพ้นกับไต
มันก็กูบอกเนื้อมัน
ให้ให้คิดว่าเราสั่งเราสั่งสบายไว้เมื่อวานนี้บ่ให้ไปต้มปุ่นเด้
หนาวเนาะ
อย่ามาอย่าไปต้มอยู่เดินหน้าคอกไก่เด้อ
อืม
ไปต้มอยู่หน้าบ้านร้องเพลงก็ร้องเพลงให้ยายนางฟังน้ำแหน่เพราะให้เราได้มวนปีใหม่เพิ่นเพิ่
อืม อืม
บ่
นสั่งนะ
เมาเหล้าเด้อพ่อใหญ่บุญ
อืม
ตะบุญแล้วเมาเลย
เมาเลย
แล้วเมาเหล้าเด้อ
แต่เราเว้ากับข่อยตั้งแต่เราบ่ทันได้กินเหล้าพู้นล่ะ
แล้วเมาตัว
น้ำเมาหล่อเลย
เราเว้ากับข่อยตั้งแต่เราบ่ทันกินเหล้า
แล้วเมาเหล้าตัว
บอกให้แห้งรวดอย่าไปเฮ็ดปาก
นะ
นี้
โอ้
รู้ว่าเป็นอย่างดอกโอ้รวด
โอ้เขา
บัดนี้เราเลยว่าให้มาร้องให้ฟังมันจะค่อยม่วน เราอยากให้เจ้าเราอยากให้เจ้าม่วนตลอดรอบปี
กิน แล้วกินน้ำบักตูมเตเวนเต
อืม
อืม
กินหับปะนะ
แล้วกินน้ำปานะ
น้ำปะนะ
มามา
อืม
เอามาแม่แกงหน่อไม้ฮ้อนๆกินเย็นบ่แซ่บไว้กินกินฮ้อนๆสด
แซ่บเข้ามา
เอา มันคือสิเบิดละเปิดอีกไหมล่ะ
เขาก็นั่งปะนะ
ใส่ลูกโดดตั้งหลายพุ่นเบิ่งลูกโดดเนี่ย
ของทางอะไร
บักพี่ขึ้นเฮ็ดโดกอากสากอยู่สนามนาโนดยอดอีกอยู่
สบู สบู
แซ่บอยู่
ใส่ดังบัดบัด
บ่ได้กินจักเที่ยเด้นี่ดูแล้วเด้
สบูไป
ชม
โดนแล้วเนาะ
เออสบู
แกง
สบู
แต่ส่งใบตองอยู่ที่ไม่แต่ตอง
โดน โดนโดนกินแล้วแซ่บ
คัดคัดใส่ดังบัดบัด
จมู
เอ็ได้ยังเย็นสบู
ผู้ใดกันตะ
ฮะ
ตัวหมู
ใส่เฮานี่ล่ะ
มันไม่ได้นุ่นขั้นหรอก
กุ้งแห้ง กุ้งแห้งขั้น กุ้งแห้งขั้นบัดนี้ผัวเพิ่นที่
ไอ้นุ่นขั้น ขั้นยังมาเจ้ายังมาเลี้ยงก็ขึ้นรถ
ผัวเพิ่นที่แจ้งไปกรุงเทพเพิ่นที่ลงไปกรุงเทพนำลูกชายเพิ่น
ยังมาเจ้าขั้นแล้วขึ้นรถ
มื้อนี้
มันกัน
เพิ่นเลยอันโอ้ยตาใบมาพอดีท่านสมแล้วสมแล้วท่าน
ส้มเถอะมันบ่นั่น อยู่แขกอยู่กระจก
อ๋อไปกินไปกิน
ส้มกินได้เขาเลี้ยงเต็มโอ้ย
ปนมันติ่งเลงน้ำนั่นนี่
ธรรมดาตัวเดี๋ยววะ
อ่ะมันถั่วมันเฮ็ดบ่นี่
อัน มอมปนป่าตาย
สมใจต้องจม
ป่ามันตายมันเลยข่าว บ่แม่นนี่ดอก
บ่แม่นใส่น้ำลาย
มันใช้น้ำหลายความ
อืม
เดี๋ยวตัวเขาบอกว่า
แม่นความ
เป็นแม่ตัว
หนึ่งปากคือบ่มีผู้ซิมเอาไปแล้วซิ
ผมบ่ทันกิน
ซิมสิกินอยู่
ตาออก
กินอยู่ พอบ่ทันกินเขาเลยกินต้มไก่เด็ด
จะได้กินหลายกันอืมต้ม
แฮมต้มไก่เด็ดมันบ่มีเกี่ยว
อืม บ่มีแก้วแขวไก่โอ้
เดี๋ยวไปสุบงับไว้เนาะ
มันจะได้ยำป้อน คนละคน
อีกปี
อืม
อีกปีหน้ากันสิได้ให้อีตองกับอีเตยยำป้อนตัว
<laughs>
นะ
เสียเบียร์
บ่ไปเอิ้นของยายอ้วนยายลามาเด้
เปิดแหม
พูดเดโตจูก็บ่ไปเอามานาง
<laughs> เปิดเพลงก่อนแล้วสั่น นั่งกินข้าวต้องมีเพลงเงิน
แล้วเดี๋ยวตัวนี้ออกไป
อิ่ม
โตอยู่หุ่นหำหุ่นโตหุ่น
เฮ้ย เออตัวนั้นแหละมันขายอยู่บ่ได้นี่
อ๋อ มันสิไทย
ขายอยู่แล้ว
มีแต่คนว่าโอ้ยอยากเห็น
เอาผ้าสิ
อยากเบิ่งคลิปยายนางอีกเด้ว่าซั่นว่ายายนางกินข้าวแซ่บว่าซั่น
จำแจวเด้อพี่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 
ขายอยู่
ตำแก้วปลาร้าพี่น้องเบิ่งพุ่น
คำ แบบเนี่ย อืม อืม
อืม
น้ำแม่คนประมาณหรือเปล่า
อืม
กล่องใส่ข้าง
โอ้มันเอาพักใส่เพราะมันไง
เราพักกระเดา
ผักกระเดาพุ่นน่ะโอ้ยฮีดผักกระเดาแซ่บเป็นตาแซ่บคัก
มันกินในคำนู้นสับไม่รู้ ไม่
นี่พักกระเดา
ก็ส่ำนั่นล่ะ ร้อยเดียวเนาะหกแพ็คพุ่น
อันแพ็คแพ็คนั่น
อืมคืออะไรเถอะ
เอาก็ไปซื้อเคียนเนาะ
โอ้เชื่อมัน
ไปแวะสามสี่หม่องพุ่น
อัน พุ่นนั่นแพ็คนึง
เพราะมันไหนนะ
ไปเฮ็ดบุญวัด
เจ๊เอาไปให้ตาเลย
ไปเฮ็ดบุญวัดกลางน้ำวัดที่เพิ่นออกข่าวนั่นวัดร้อยปีแล้วก็ มาต่อนั่นเขื่อนอุบลราชพากันแวะสันเขื่อนมาถ่ายรูปอยู่สันเขื่อนแล้วก็มาแวะพระใหญ่วัดพระใหญ่วัดอัน ผู้บาทคำนะอันใหญ่ๆอยู่นั่น
ได้พระพุทธบาท
หม่องเคียน
มันทุบไปได้พระพุทธบาทบ่
บ่ บ่แม่นวัดภูอันนี่แหมที่อยู่เทิงเขาแหมองค์ใหญ่ๆแหมอยู่หม่องเขื่อนอุบลรัตน์แหม
เออนั่นแหละ ออกจากหันแล้วมันจะเป็นวัดรอยพระพุทธบาทดูหันเองน้องขา พอไป กุ๊กยิกตัวไหนพ่อไอ้พวกคุณจักอยู่แล้วนั่น พ่อไปหาตีบนตัว แล้วเขาตีบนเกิด
น้ำเพิ่นว่าน้ำมันขึ้นหลายน้ำมันขึ้นหลายแล้วบัดนี้วัดมันบ่เห็นอืม
น้ำไหล โอ้ เอาจุเอาไปสู้เสียนแล้วบัดนี้เพราะมันแซ่บ
อัน ที่วัดกลางน้ำวัดบ่เห็นอัน
เออนั่นล่ะ
อันบ้านนั่นตัวนั้นบ้านกุกตา
แต่สมัยแต่กะกี้เด้พอ
เออบ้านกุกตา
เออมิ
มองพ่อพระบักนี่เอาไปอันด่างไปมัดอันลักโบสถ์นี่หลังคาโบสถ์ที่อันปูน้ำหาปีนั่น
เออ อันมัน มันมันเหลือแต่โบสถ์วะ
เออนั่นละพ่อไปมัดหลังหลังคาโบสถ์
เหลือแต่โบสถ์เหลือแต่อันนี้แต่ว่ามันนั่งอัน
เอาบ่ป่าเอาอยู่
อันอยู่ใต้น้ำน้ำขึ้น
เออบ้านกุกตา
เอามาใส่ถุง
เดี๋ยวนี้มันเห็นตั้งคันน้ำขึ้นก็จะเห็นหลังคาโบสถ์ประมาณจักท่านี่ล่ะนี่
อืม
มันสิแซ่บหม่องปากหม่องนี่มันเด้อหม่องมันนะแซ่บ
อืมกิน
เพิ่นให้หัวอาหารหม้องอันปลาอันนี้แฮ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ปลาจังซี่ หม้องอันล้อนั่นอันนี่น่ะเพิ่นบ่ให้จับ
นี่พยายามออกมาว่ะ
หม้องล่อปากเพิ่นปล่อยอันนี้แม่นนั่นนั่นหม้องสันเคียนแหม
ได้ถือมาเป็นบ่ มันมีผู้นึงก็ถือมาเนี่ย จักสิแม่นอีถือจักสิเป็นหำละถือมาเนี่ย
เขาให้โลนึง เขาเอาอัน
เอามาตั้งปก
ไว้ยาไว้นั่นกิโลนึงเขาบ่ให้คนไปใช้ด่างบ่ให้คนไปเฮ็ดหยังกิโลนึงหลังจากกิโลนึงขึ้นไปมาบ้านปูขึ้นมา
อืม
บ่ให้ใส่
พี่มาพี่
อืม
เตี่ย
ใช้ได้เบิด
อืม
อืม
เพราะว่าเขากักปลาไว้ตัวใหญ่
จักบ่รู้จักผู้ใดไปซื้อมามันตั้งโป๊ะ
เพราะว่าป่าตรงนั้นมันนั่นเป็นป่ากระโถนเพิ่นเพิ่นบ่ให้จับ
เดี๋ยวเบิ่งแล้ว รั้วเลยได้อะไรกัน
คือว่าหนึ่งปลากระโถน
เว้ยเขาลังเบียร์
สองเขาก็ให้
น้ำมันเลิก
มัน
เลี้ยเข้าไป
เด้
โชคอยู่ในกัน
ใกล้ น้ำมันเป็น
โอ้แม่ละมันอันเขา
แย่อยู่นะนี่ว่า
อันเป็นวังวน
อันนี้ปะอืม
น้ำตัวหนึ่งมันถีบออกไปหาสปริงเวตัวปั้นไฟเหน
หรือมันไอ้หนุนหรือมันผู้ใดเนี่ยมาตั้งโป๊ะเอ้าเพราะฉะนั้น
ยายนางจะมากินไปแต่แซ่บ
หน่อยนะเขาเจ๊กล้าพูด
อืม
แม่เลย
อะไรเสียงเขารู้จัก
เอากระดอง
เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินน้ำแน่เอิ้นพี่น้องใน YouTube ในแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำกินน้ำแน่
เด้อพี่น้องมากินข้าวเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
บทใหญ่ที่สอง
ไป
ว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกับ
ว่า
กินข้าวบ้าง
เจ้า ลาบ
ไปยัง
เจ้าบัดปลาแดก
ผู้ใดที่หา
แก้ว
แต่ว่า
แก้วปลาร้าหนึ่งปลาพี่น้อง
แต่ว่าเบ็ดเบ็ดลุงมาได้อย่าง
โอ้โยมาเนี่ย
แกงหน่อไม้ออม
หน้าว่ามันค่ายไปแล้ว
มาเด้อแซ่บแซ่บมาเด้อ
ป่นปลา
ไปเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้
เออ
ว่าเบิ่งเพิ่น
อ
หกหลังคนเลย
หีดเบิ่งอู้
เออ
ที่มันดึงว่าที่มันนั่นนี่ว่าท่านได้
ข้าวเด้อ
เงียบไปให้ได้หล่อน
เออ
ท้ายหลังหนึ่ง
วันกับค่ายหลังหนึ่งบุตรลาดึงขึ้นมา
น้ำใบ
เจ้าของไม่ไปเช่าขึ้น
เนี่ย
ปลาไหล
อะไรตัวนี้หน่อยพุ่งอยู่กับกับกับ
ไป ที่ที่ออกมาหาตะบนอยู่มัน
ว่ามันสิตัวใหญ่
สองคนปลาไหล ปลาไหลขึ้นทั้งโคกไหม
ผู้นึงดึงผู้นึงไม่เสียบรัด
มันดันขึ้นทั้งโคกบักที่ลาเป็นผู้ดึงเสียก ผมเป็นผู้ไม่ทางลัดแม่ผมยันว่าได้เนาะบัด บัดอันทัดลวกขึ้นมาจากผู้จะในตอนนี่โอ้ยหากินแม่
อืม อืม
ตัวใหญ่กับใครนะเว้ยตัวชอบปมือนี่
ขึ้นโค้งเนาะญาติบ่ได้เนาะ
มันขึ้นโคกหนอก็ว่ามันป่าตัวใหญ่เนาะ
ญาติสายขาด
มึงลองบักใหญ่แล้วตัวนี้แรงวะ
ส้มปลาตองครับพี่น้องซื้อมาจากเขื่อนอุบลรัตน์เมื่อวานนี่ค่ะ ปลาตองแซ่บแซ่บพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บอยู่
แซ่บอยู่มันยังมีแต่สมใบตอง
รู้สึกว่าถุง
อืม
เดี๋ยวว่า
ปลาตอง
ก็ส้มปลาตองเนาะ
อืมอืม
เอา
บอกบอกกับถนอมน้ำใจผู้บนขายเลยเนาะ
เดี๋ยวนึงเขาบอกมากิน
เอา
ส้มปลา
เนาะ
ฮะ
เนี่ย
ตองก็มาอยู่เนาะ
ตอง
สมใบตอง
มา
อืมเดี๋ยวใบน้ำ
หึ
เอาไปมา
ต่อ
ต้มใบตองมันตะตอง
กินนั่นนี่ยาแก้โรคเบาหวานเบาเวิน
นั่นล่ะ
เย็ดตายถึงบ่แตะจักเที่ย
กินบ่เปลี่ยน
โอ้ย อันแม่เธอกินบักแข้งผมไม่เป็นดอกกินแต่กินแต่บักแขวพ่วง
ไม่ได้กินอยู่ได้ยะจ๋า บักแข้งผม
อยากก็เด้อ
มันสิหวานกินไปกินมามันสิหวานดิ
เว้ยหวานจุกจวงเดี๋ยว
อืม
ผู้ใด
กินยากกันหน่อยเลย
โอ้
ผู้ใดกินได้ก็ดี
ต้ม ต้มไก่กับแซ่บแซ่บหวานจวงจวง
หวานรสสุดรส
มันจะเจ้าอาจารย์ล่ะ
โอ้ยเจ้าก็ไปนั่งอยู่ไก่โพด
เออกระตาบักยมลงก่อนตัว
หืม
ข่อยคือหาต้อนหมูมาเห็นมัน
อ้อม
อืม
คือบอกโตปิกนิกมันนั่นอันนั้นวะ
โอ้กระจมป่าน้อยที่ไปหาตอนหมุนก็ไม่เห็นล่ะ
ปลาตอง ฟังกันคักได้สมปลาตอง
เพื่อนอ่ะ เยี่ยมเลยที่ละ บ้าโต
เอาอันนี้ไปทั้งอันนั้นข้างอีแม่เนี่ย
แมงบ่เสียงไว้น่ะ
พูนเอาไว้ทั้งข้างพุ่น
นี่นะแต่หาพ่อ
หาบ่พ่อ
อัน
โอ้ยนี่ก็ดี
โอ้ต้มไก่คือเปียดีแท้ว่ะต้ม
แซ่บสิ
อืม
เออแซ่บต้มเปียก็ดี
เอาสดพอสดกินกินให้ได้อยู่น้ำลูกน้ำเต้าปีใหม่แล้วเด้
แจ๋ว
เริ่มต้นใหม่แล้วเด้นี่สองมื้อแล้วนี่เริ่ม
เริ่มต้นใหม่
บ่
เมื่อวานนี่ก้าวแรกไปหาน
บ่ได้กินข้าวแต่ปีไก่นี่
อืม
กินตามเดียว
ได้กินแต่นี่ได้กินแต่น้ำปะนะเต
กินแต่น้ำปะนาแต่ปีไก่ ปีนี้กินข้าวกัน
อืม กินข้าวกินน้ำตัวเอิ้นพี่เอิ้นน้อง แฟนคลับแฟนหมอลำ
นี่ครับ
YouTube ช่องอันตองอูรำเพิ่น Official สาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้องหมอลำเพิ่นฮักอันนั้นหมอลำคือหยังนี่พี่น้องทางเมืองนอก
ที่ เอฟซี
แต่ว่า
เมืองนา
เอฟซีอย่าง
แต่ว่าจุดตลก
เอฟซีตองอูลำเพลิน
เพราะว่า
บ่แม่นอัน
Official
อย่าไปนี่จุดตลกต้อง
อัน
นุ่มโจร
ดึงกัน
เออหนุ่มโ
คำว่าดึง
เออนุ่มโจร
จ
ขอบใจละลายเด้อกินข้าวมากินข้าวแล้วกันเด้อนุ่มยา
ขอบใจอย่างเรา
ว่าแบบนี้ ใจบอกว่า
บอกบ่เป็นเนาะ
เราบ่เป็นไร
เออ บอกบ่เป็น
แม่นางเอกก็
ขอบใจอีหยังเรา
แม่นางเอกก็ว่า
ขอบใจแล้วที่ให้เรามีซ่องเตี่ย
บอกพระเอกมาเมื่อคืนนี่เนาะ
เออ
ขอบใจที่โอ้ ขอบใจที่เฮ็ดให้ลูกให้เต้ามีซอง เด่นออก YouTube
บอกว่าพระเอกมาคืนนี่เนาะบอกมันมาเอาพระเอกมาคืนนี่
เออ
ก็ไปเหยียบ
พระเอกนุ้นขาแล้วนี่เด้อ เออเต้นดีดโดงโดงโดง
แล้วเอาไปเอามาออกไล่กุลวัฒน์ไปปันนี้วัดนี้เมื่อ เอาไม่นังนอกบันวัน
สินสินอย่าว่าออกไหนสิน
เขาเอิ้นสิน
เออบ่แม่น
ดีดโดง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 หุ่นแล้วค่ะ
กัน กันทิ้งก็ต้องไปจังที่ตัวเนาะ
ว่ามันงมเหีย
กัน กันทิ้งก็ไปจังที่ อันนี้เรา ก็ได้เราคืนมาจังจะเอาแม่น้องนอกบาทนี่วะอันนี้ก็ออกไล่ตัวกันจังสี่ โอ้เอาเอา
เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ไม่ ว่าพื้นขันขันแม่นขันแม่นแรกนี่ตายฮอดก้า
อืม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้า
แต่ว่าขันท่วมนี่ท่วมไปตะก้า
พ้อกันใหม่ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
ดำไปถึงคนกระทรวง
Subscribe ช่องตองอูรำเพลิน Official ด้วย อันแม่ แม่ตาว่ายายนางว่าขอบคุณหนุ่มโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ให้ แม่นางตองอูนได้มีช่องเป็นของกระของได้
ขอบคุณเด้ อขอบคุณ เบิ่ง บ่แม่นเห็นก็
ออกซื้อให้พี่ให้น้องได้
ขับเข้าบ่พี่ ขับเข้าผิดบ่
เออเออโอ้ยโอ้
ดังทั่วประเทศ
เอาเรากินเรากินขนม
อืม
มาเด้อ
เส้นเขาก็นี่เลยเด้
อืม
แซ่บอร่อยดี
ขอบคุณ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสันว่า
มาเด้อน้องโจเอ้ยกินข้าวน้ำพ่อเด้อ
อืม มาเด้อพ่อแหลมกินข้าวเด้
ต้มไก่น้ำพ่อ พ่อ
อ
พ่อใหญ่แหลมมาเด้อพ่อใหญ่แหลม
ใหญ่แหลมมากินข้าวน้ำผมเด้อพ่อใหญ่แหลม
พ่อใหญ่แหลมมากินผักกระเดา
<laughs>
มากินต้มไก่เปียๆน้ำผมเหี่ยพ่อ
ลวก
เออ
ใหญ่แหลมเอ้ย
มาเด้อ เอฟ ซี
เออ
ไป
เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ
ลุมเลี้ยงสร้างเมื่อเรามากินข้าว้น้ำพ่อเด้อ
พ่อใหญ่แหลมเอ ย
เออ
มากินต้มไก่เปียๆเพียน้ำพ่อ
พ่อใหญ่แหลมมาเด้อพ่อใหญ่แหลม
สุผู้สุคนนั่นล่ะแฟนคลับเอฟ
เพียคัน คันบ่เปีย
ซี แฟนคลับแฟนหมอลำเมื่ออยู่เมืองไทย
คันบ่เปียพ่อยำบ่ได้
อยู่เมืองนอก
ไปฮอดแม่งว่าคุณเด้อ
อืม
มาเด้อมาเด้
อยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอก
อมาเด้อยายมาเด้
เอามายายยายมา
อ มานั่งพี่ยาย
พี่มานั่งข้างยายนางพี่มา
มานั่งเขาที่ท้ายตรงนี้มา
จังไปอันแดดจังค่อยแดด
มาเยอะเถ่ามากินเขา
เขาที่ท้ายนั่น
พี่มานั่งฟิงแดดอยู่พี่
จังค่อยแดดจังค่อยอุ่น
เขาท้ายออกไปแม่ฮอดแม่งว่าคุณเด้อ
หัวเจ้าเคยเห็นบ่ออกคนเมืองนอกคนเด้นี่
มานั่ง นั่งนั่งมานั่งเพีย
ออกซ่องเด้นี่
ออกจ้องเปีย
เออ
ออกจ้องเลย
โอ้คือเขาท่าเทว่าเท่า
เนี่ย
เจ้า เราเอากระนนดักไม่ผมจำแซ่บๆว่ามันดีกว่าโอ้เมียกูหักกูอยู่ตัวนี้แม่
ก็เห็นนะเห็น
เออ
บ่เคย
ก็สิฮู้ว่าเมียฮัก
นะ
บ่ฮู้จักว่าเมียหักจักเที่ยแม่เมียกู
ก็บ่แฮงแล้วเนาะ
เออ
จะฮู้อะ
เอานุ่มนักข่าวสาวนักข่าว
อันนี้ อันนี้นางเอกเก่าผู้เด้นี่นางเอกเก่าหมอลำเด้นี่ เครือญาติมีแต่หมอลำเบิดก็เลยได้เป็นหมอลำพอ
มาเด้อพ่อใหญ่แหลมเด้อพ่อใหญ่แหลม ว่าหักผัวจะไปหักผู้ใด
พอ
มีแหลมไม่มาได้กินข้าว
อัน บอก เอฟ ซี บอกแฟนคลับแฟนหมอลำมากินข้าวน้ำแน่ผู้อยู่เมืองนอก ผู้อยู่เมืองไทยผู้เฮ็ดงานอยู่เมืองนอก
เมียงนอกเมียงไทยก็มาเด้อ
เออผู้เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเพิ่นนั่นเฮ็ดงานสู่ขึ้นน้องชายล่ะล่ะไปเฮ็ดงานนั่นอยู่เมืองนอกก็สู้แต่ว่าเพิ่นก็เห็นเฮาคือเก่า
เอา ถ้ากินใช่ปะ
มาเด้
เห็นเฮากินข้าวกินน้ำจังซี่เพิ่นมีอันนั้นเพิ่นเบิ่งใน
อ
YouTube เพิ่นเห็นเฮาเบิดได้ยาย
อืมเจ้า
มาแล้วจะเมียงนอกเมียงนาก็ได้
อันมันผสมศักดิ์ศรีที่ถอดปลั๊ก
อืม
มาเด้อมา
มาเลย
ข้างหลังไหนหมดแล้วเดี๋ยวข้างหลังเจ้าก็บ่
กินข้าวเลย
ไอ้ซ้ายน้องซ้ายพี่สร้างพี่สาว ปู่ย่าตายายพี่น้องที่อยู่เมืองนอกเอฟ
เมืองนอกเมืองนะ
ซีแฟนคลับแฟนหมอลำเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นก็ได้เบิ่งเฮาเด้
หาให้น่าจะแซ่บ
อืมเขาก็เห็น
เพิ่นเห็นเฮาเบิด
เราหา
เขาคือกันเขาก็เห็นเขาคือกัน
มาเด้ ออยู่เมียงนอกเมียงนามากินข้าวน้ำกันเด้อ
ปีใหม่ก็ขอให้อยู่ดีเออ
สู้สู้เด้อปีใหม่ให้อยู่ดีเมียงเด้อ
อืม
ผู้อยู่เมียงนอกเมียง
ปีใหม่
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อหลานเอ้ยแปด
นาก็ให้อยู่ดีเมียง
ส
เออ
มือไปให้ได้แก้วมานี่โสดโทษหายอย่ามาพ่านงาน
าธุ
อืม
หายอย่ามาเบียด
จ้ะ
ของขี้เกียจจังไรให้เพิกหนีไกลๆให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้
เออ ต้องเห็นงานนอนอย่างเดียว ไปได้ เงินแสน
อืมผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะปีใหม่แล้ว
อฮอดปีใหม่แล้ว
เฮ็ดแต่งานบ่ได้
เนาะ
จ้า
เลยเพิ่นบอกให้นอนเอาเนาะ
อ่ะโอเคเด้อค่ะพี่น้องให้พรเสร็จแล้วแม่นางตองอูกับสิขอลาไปแล้วพอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก subscribe ฝากกดติดตามค่ะ
นอน
นอน
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
นอนเลย จักบาท
ให้อยู่ดีไม่แห้งค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ ได้ห้าบาท